พระพิทย์ครับงานส่งน้ำพระเนี่ยเห็นว่าหนึ่งปีมีครั้งนี่มันเกิดขึ้นยังไงครับคือคนท่าคนแก่สมัยโบราณเขาทำกันต่อๆมาพอถึงเดือนหกเขาก็จะ มีการทําบุญการบ้านอ,อ,อย่างเมื่อวานก็เจริญพระพุทธ,ธมนต์เย็นเสร็จตอนเช้ามาใส่บาตรแล้วก็มื้อเพนก็มีถวายอาหารเพนแล้วก็เสร็จจากเพนแล้วก็จะมีชมพระคำตันครับพระคำตันเนี่ยเป็นลักษณะยังไงครับผู้ใหญเ่เป็นเป็นพระโบราณที่มีอายุเป็นร้อยปีแล้ว,ลวรูปพระนี่เป็นเป็น,เป,นเป็นเนื้อไงครับ เก่าแก่มากเป็นพักคู่บ้านคู่เมือง,งแล้วก็พอถึงเดือนหกของลุกปีพอมีการประเพณีนี้ส่ง,งนับภาะเสร็จฝนก็จะตกชาวบ้านก็จะเริ่มทํางานคือประเพณีมันมีมาแต่โบราณเลยถ้าไม่ไม่ทำบุญนี้ปีนั้นก็ฝนจะแรง จะมาตามตอนไหนเนี่ยตอไหที่ไหนท่นก็ใหญ่ครับกสสองจะร่วมในวิธีสอง้า รือว่าที่เราเรียกกันอยู่รองแดงนะครับเด็กจะเกันนะครับพี่น้องมาขอามาเสือขอรอบขอบคุณครับเป็นคนตำรวจดีนัครับสชวมาหรว่ารองแดงที่เราจักกันนะครับจณ่ะ ทุกท่านเย่นสังเกตุยังไงตอนนี้อาจารย์รับนาน อย่างนี้มาก่อที่ไหนไหมฮะไม่เคยครับไม่เคยเพิ่งเห็น็นครั้งแรกนะครับเห็นแล้วเป็นมีพันธุ์เป็นไงบ้างครับก็ศรัทธาครับก็เป็นพระดูดีมากเป็นผู้บ้านผู้เม um> ืองนะครับได้รู้ว่าจชาวบ้านว่าอยู่ที่นี่มาหลายร้อยปีแล้วฮะก็ดีใจฮะเพิ่งรู้ครั้งแรกก็เลยมากราบขอพรครับ หลังจากที่มันออกข่าวไปแล้วเนี่ยท่านคิดว่าม mm ัน hmm. ต้องมีการเก็บัาษาดีกว่านี้ไหมฮะครับครับก็ก็ตอนนี้ผมก็แจ้งความจนงไปทางวัดแล้วว่าถ้าซื้อทู่เทปเดียภัยถวายวัดฮะก็แล้วให้ถวัดดูเลยถวายแล้วก็คงมีคณะกรรมการทางวัดก็ดูแลอีกทีครับก็เดี๋ยวรูเทปก็น่าจะมาภายในที่น้าฮะครับผม ทำามค่อนข้างคิดมาน่าจะมีการเปิดให้ประชาชนเข้ามาขับไล่บ้างไหมครับอันนี้ต้องถามทางวัดทางกรรมการเลยครับเพราะผมเพราะผมไม่ไม่กล้าตัดสินใจไปอย่างนี้นะครับครับผมครับผมผมทราบครับเราเล่นยังไงครับก็พอมาบวชทั้งรู้ครับเขาจะเป็นตามตามรุ่นไปที่จะต้องเอามาให้ส่งน้ำทุกปีใช่ไหมครับ ประมาณกี ия, ่ปีแล้วท่าที่หลวงพ่อรู้เนี่ยไม่ไม่รู้เละร้อยปีสิไม่ร้จากการในกการเล่าขัน